Toyota Camry นะครับก็เป็นหนึ่งในรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota ในประเทศไทยนะครับ พิเศษอย่างไรที่เปลี่ยนนะก็คือตัวนี้ คิ้วเนี้ย อันนี้ทำมาเป็นสีแบบเป็นรมดำ นะครับเป็นโครเมียมรมดำมันก็จะเหมือนกับสีปีก แมลงทับอะไรอย่างเงี้ย ด้านข้างเนี่ยก็ล้อแม็กเลยทำมาเป็นสีดำด้านอุลดุมากพออยู่ใน Camry นะเออลายไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่แต่เฉดสีมันได้ยังใส่ยางติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นรุ่น Anniversary นะครับก็คือ โลโก้พูดทุกคัน นะครับโลโก้ หกสิบ ปี Toyota สีดำนะครับนี่จำนวนจำกัดนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าเขามีการแบ่งไหมว่า segment ละพันคันหรือเปล่านะครับเพราะทั้งหมดเนี่ยที่มันจะฉลองเนี่ยมันหกรุ่นด้วยกันจะมี Altis จะมี Yaris ด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งรุ่นละพันคันหรือ ไม่เท่ากันในแต่ละโมเดลไม่แน่ใจแต่รวมทั้งหมดรวม Hilux Revo รวม Fortuner รวม Corolla Cross ด้วยก็ทั้งหมด หกพัน คันนะครับจากหกรุ่นแล้วในทุกรุ่นเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมนั้นอยากจะได้สีเทาแลมโบเนี่ยนะครับเหมือนที่คุณเห็นใน Fortuner นะครับคุณสามารถขอพิเศษอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือไม่นี่แหละครับ Toyota นะครับก็จะสามารถ wrap ทำสีเทาแลมโบได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla Cross Toyota Hilux Revo Toyota Camry นะครับหรือแม้แต่ทางด้านของ Yaris นะครับแล้วก็ Toyota Corolla Altis ด้วยครับกระจกมองข้างสีดำเงานะครับแล้วก็เกรด หกสิบ ปีเนี่ยทุกโมเดลจะทำหลังคาดำหมด Camry ก็เช่นกันนี่หลังคาดำนะครับตัวนี้มีซันรูฟอยู่แล้วแล้วก็ทางด้านท้ายบริเวณของอักษร Camry นะครับ background นั้นจะเป็นสีดำเงาในกลุ่มรถยนต์นั่งนะครับอย่าง Corolla Cross ก็ก็จะประมาณนี้เช่นเดียวกันภายในมีความพิเศษเหมือนกันครับเดี๋ยวพาไปดูครับภายในเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเบาะก็เหมือนเดิมนะครับแต่รู้สึกว่ามีการเดินด้ายแดงด้วยนะไม่แน่ใจว่าตัวเก่ามันเดินด้ายแดงหรือไม่ นะครับแต่ว่าที่พิเศษจริงๆเลยก็คือ หกสิบ ปีโลโก้ครับที่หมอนรองศีรษะแต่ทำไมมันดูเรียบๆเหลือเกิน <laughs> มันดูไม่แบบใช่ไหมซึ่งในกลุ่มรถยนต์นั่งอ่ะจะมีอย่างเงี้ยครับที่หมอนรองศีรษะแต่ถ้าเป็นพวก Hilux นะครับที่ผมไปดูมานะแล้วก็ Fortuner นะรู้สึกว่าหมอนรองศีรษะก็จะไม่ได้อักษรหกสิบปีนะครับ ตรงนี้เหรอทำมาเป็นสีครีม หลังคาสีเบจนะ ก็ที่เหลือก็เดินด้ายแดงแค่นั้นนะครับ ออปชั่นเขาไม่ได้ปรับอะไรเท่าไหร่ ทุกรุ่นมี gift set ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรุ่นพิเศษนี้ T-Connect ติดตั้งให้ทุกรุ่นนะครับอยู่แล้ว รุ่นต่างๆนะครับที่มีการโชว์ในวันที่มีการแถลงข่าววันนี้เนี่ยนะครับเขาเอามาโชว์แค่ สี่ รุ่นเท่านั้น เรายังไม่เห็น Yaris นะครับเรายังไม่เห็นทางด้านของ Altis ทั้ง สี่ รุ่นเนี่ยเราได้ทำคลิปแยกเอาไว้นะครับคุณผู้ชมนะฮะสามารถที่จะไล่ดูคลิปรถยนต์โตโยต้าฉลองครบรอบ หกสิบ ปีในประเทศไทยในช่อง MassAutoCar ทั้ง สี่ รุ่นได้เลยนะครับก็ฝากท่านกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนนะครับก็จะไปไล่ดูคลิปอื่นๆก็ได้นะครับหรือว่าใครดูมาจากคลิปอื่นแล้วนะครับจะไปตามดูรุ่นที่เหลืออยู่อย่างไรก็ตามครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ